วัสดีครับ เปรียบเทียบพาขมคอเลยค่ะ แมนบ่ล่ะ นะฮะบอกจะเห็นภาพเลยค่ะ มักไผ่มักมัน เขามักกัน ย่ายสีบ่มักบักมี นะฮะ เมื่อนี้อาจารย์เบียร์ไปใส่คะไม่รู้จะไม่ได้ตามอาจารย์เบียร์เลย ลุงไม่ยอมแบ่งมรดกที่ดินจะมีเจตนายึดไว้ฟ้องศาลจ้ะ นะครับ เห็นภาพค่ะ กดไลค์กดแชร์สวัสดีเกือบ 2,000 ท่านที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม ได้หรือยังครับของขวัญให้ของขวัญด้วยนะครับ จะได้เปิดการมองเห็นแล้วก็ช่วยกันกดเคาะใจเคาะจอให้ด้วยนะครับ จะได้เปิดการมองเห็นครับผม ใช่ทนายโหนกระแสไหมคะทำไมไปบ่อยจังคะไปบ่อยอะไรไม่ได้ทำไมไปบ่อยจังไม่ได้ไปบ่อยเลยพี่ นะพี่หนุ่มไม่ชวน รูปหล่อปันใดอีไหมาซอยร่วมกัน โอ้อ่านไม่ออกพิมพ์ไม่ถูกก่อน ตั้งสติหน่อยสิ รอแถมมือนิวกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะ หัวฟูมาก ไม่ค่อยเจอลูกชิวแบบนี้เลยค่ะทำไมสามีทำผู้หญิงท้อง ควรฟ้องผู้หญิงหรือ ผัวหรือผู้หญิงคะ <laughs> แล้วต้องรอมันคลอดไหมคะ FC ว่ายังไงตอบพี่แกหน่อย ผัวไปทำผู้หญิงอื่นท้อง ฮ่าฮ่าฮ่า แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านเข้าข้างใครไม่เข้าข้างใครสักคน เรื่องของเขา นะฮะให้เขามีความสุขด้วยกัน หวังว่าเขาจะมีความสุขกัน แล้วก็จับมือ happy ending เศร้าดากัน นะครับ แต่ถ้าหยุดด่ากันไม่ได้นำเต็มปอดเลยบ่เข้าข้างไผนำยาหยองเข้าข้างผู้ชนะแล้ว นะครับ เนาะอันใดที่มันคุยกันได้ก็คุยกันซะ อันใดคุยกันบ่ได้ยองกันโลดนั่นละกำลังใจที่แสนดี อย่าถามอีก อย่าถามดู ถามไปเขาก็เอาไปตัดอีก นะครับข่อยกับมาด่าข่อยอีก นะฮะฉันพิมพ์ถูกเด้ค่ะ เข้าใจข้อความมันไหลไวทนายต้องฝ่าวอ่าน นะฮะสวัสดีด้วยนะครับอรุณสวัสดิ์ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยค่ะ ทนายเพิ่งตื่นเหรอ ผมนอนตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง ตื่น9 โมง นอนตื่นนอนตื่นตื่นมาตอนตี 2 ครึ่ง ดอกลอยรายวันเขาบอกจะส่งทีมวงที่บ้านขู่ประจานตำรวจจ้ะ แจ้งความได้เลยจ้ะเปิด24 ชั่วโมง สวัสดีทนายสวัสดีครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับ จัดทรงผมเนี่ยมันจัดตั้งแต่บริษัท ผมไม่ได้สระผมอะ ฟูๆหน่อยพี่ เดี๋ยวไปคิดเยอะวันนี้ สบายๆหน่อย ไม่หนาวจ้ะแมนจ้ะรำคาญวันๆบ่มีหยังหยังดีขึ้น ฟ้องกันละนาวตามบทสนทนาปลอดภัย ตามทนสนปลอดภัย ตอบตรงเนาะทนายฟังเข้าใจง่ายขอบคุณครับ หนูกลับมาติดตามย้อนว่าทนายว่า คนพ่อปันกัน แมนคนพ่อปันกันอยู่น้ำกันอยู่หันละ บ่หนีกันดอกคนพ่อปันกัน อยู่กับใครคะอยู่กับน้องสะใภ้จ้ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับแนะนำทนายดีๆขอนแก่นให้หน่อยค่ะดีทุกคน นะฮะเอาสิทธิ์อะไรไปบอกว่าคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีบ่มีสิทธิ์ดีทุกคน กำไผกำมั่น ซื้อรถด้วยกันแล้วเลิกกันเขาเอารถหนีไปค่ะฟ้องศาลเลยจ้าคนอีหยังดากันยังรอค่ะคนไทยจ้าคนอุดร ลูกนี้หล่อแบบบ้านๆจ้าทนายอยู่กุมภาวาปีจ้า พ่อแม่สามีเสียชีวิตสามีก็เสียชีวิตแล้วมี2 คนค่ะเราจะได้มรดกไหมคะ มีอะไรมีลูกเหรอมีลูก2 คนลูกไงรับแทน คนไทยจ้า เพิ่งตื่นแน่เลยจ้า ไม่รู้ จากสักคนไงคะ สวัสดีค่ะก็ไม่รู้เพราะผมจะไปรู้ไหมล่ะทนายมีอยู่ 80,000 คน นะครับแล้วผมจะไปรู้กับเขาไหมล่ะกำไผกำมั่นพี่หาไผหามั่น นะครับ สิให้มาให้ทนายหาทนายให้กันมันสิไปตอบถูกดิ นะฮะ ถ้าจะฟ้องผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วทิ้งงานต้องเอาทนายเฉพาะทางไหมคะ ถ้าทนายทั่วไปรู้เรื่องไหมล่ะ นะฮะเป็นโรคปอดสิไปหาหมอทั่วไปสิไปหาหมอโรคตับเป็นโรคตับสิไปหาหมอมะเร็งเจ้าคิดว่ามันจะรักษาถูกปะล่ะ นะฮะคอยกระทำมึงสั้นนะฮะแต่มันเป็นหมอคือกัน เข้าใจไหมคนที่เขาชำนิชำนาญเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันย่อมดีกว่า ขึ้นได้ไปอย่าง เจ้าจะสร้างเฮี้ยนจะไปหาสร้างสมรสมันจะสร้างในบ่ละเฮี้ยน นะฮะมันก็เป็นสร้างคือกันเจ้าก็ต้องเข้าใจใช้สมองคิด นิดๆนะ ฮะว่าความคดีเมียหลวงเมียน้อยไปใช้คดีทนายไฟแนนซ์ฟ้องสิเจ้าคิดว่ามันจะท่านเขาบ่ล่ะ นะฮะ เข้าใจไหม นะฮะเวลาเราไปทำงานทำอะไรเนี่ย นะฮะ ถ้าไม่ใช้คนเก่งเจ้าจะใส่ไผ่เจ้ามีเงินใส่คนโง่เหตุงานเจ้าได้หยังลูกน้องที่มาทำงานก่อสร้างสมมตินะเป็นผู้รับเหมาบักหนึ่งปึกบักหนึ่งสลาดบักหนึ่งเหตุงานดีบักหนึ่งเหตุงานโง่เจ้าอยากใส่บักใดเจ้าก็อยากใส่บักสลาดเงินเดือนเท่าไหร่มือเท่าไหร่มือละ700ใส่บักปึกมือละ300ก็อยากขี่ข้านจ้างมันขี่ข้านมันเหตุบ่ดีมันก็วิสัยยังไงมันก็เป็นแบบนั้นเข้าใจไหมใช้สมองคิดผิดตั้งแต่การเลือกทนายความแล้ว เข้าใจบ่ การใช้คนคุณต้องใช้คนเก่งใช้คนโง่นี่มันก็ได้แต่เรื่องโง่ๆหั่นล่ะแล้วผิดพลาดมามันแก้ไขไม่ได้บางคนอยากได้ของฟรีบางคนอยากได้ของถูกซ้ำซุ่มขี่กระตือกนี่ มันสิผ่านบ่ล่ะ บอกกับบ่ฮู้เรื่องอยู่ขนาดบอกกับเจ้ายังบ่ฮู้เรื่องอยู่มันจะเอาความอะไรไปว่าความชนะเขาได้ ห่วย อย่าถาม นะฮะอย่าปึกคนอื่นโง่มันเรื่องของคนอื่นแต่เราอย่าโง่ แล้วการที่เก่งที่สุดคือการใช้คนเก่งทำงานการเลือกคนใส่กับงาน คนที่เก่งไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมต้องเรียนหนังสือเก่งได้ผมต้องเรียนนี่เก่งไม่เกี่ยวฮะการที่เก่งคือการใช้คนเก่งทำงานมีเงินมา100,000สมมตินะทนายแถวบ้านเฮาเอ้ยมันปึกไว้จะใส่30,000แต่งานนั้นมันจะต้องใช้คนที่เก่ง จ้าง100,000หรือมันจบบ่จบจ้าง30,000มานั่งเกียนแม่มึงเอ้ยบอกกับกูกับบ่หูเรื่องแม่มึงเอ้ยกูจะยังไงเนาะชีวิตกูแม่มึงเอ้ยมึงจะไหวบ่วะ แม่งเอ้ยย่างขึ้นศาลก็บ่ไหวอยู่บอกกับบ่หูเรื่องอยู่ จังเสียจะเอาอะไรยอมจ้างแสนหรือจะยอมจ้าง30,000ผมถามเถอะในความเป็นจริง นะครับอย่าจม อย่าจมผมขอร้องอย่าจมหลายๆนะครับใช้คนโง่ก็โง่ครับงานทุกชิ้นนะไม่ใช่อาชีพทนายความอย่างเดียวงานทุกชิ้น เข้าใจบ่ ถ้าคาสั้นเขาสิมีสถาปนิกบ่คาสั้นเขาสิมีบริษัทบ่คาสั้นเขาสิมีใบประกอบวิชาชีพนู่นนี่นั่นบ่เข้าใจไหมงานบางอย่างมันไม่ได้ทำได้ทุกคนเข้าใจบ่ นะฮะถามว่าสร้างแถวบ้านต่อห้องน้ำตอนนั้นตอนนี้ได้บ่ได้ฮะแต่งานบางอย่างนี่สร้าง ไอ้แถวบ้านเฮาเนี่ยนะครับสถาปนิกเนี่ยจะไปสร้างตึก800ชั้นนี่เฮ็ดได้บ่เฮ็ดบ่ได้ฮะคุณต้องมองหลักของความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ให้เข้าใจกันเข้าใจบ่ ห่วย ถามความเป็นจริงเนี่ยเป็นอย่าง นะครับเว้ากันบ่เว้ากันบ่ชนะมาจากคดีไอ้ชนะได้ผมเก่งได้ผมชนะมาจังสันจังสี่อุ้ยจังสันจังสี่เขารอเงินมึงอ่ะ นะครับเขารอเงินเจ้า คุยเนี่ยฟังดิ นะครับ คุยดิฟังดิฟังเขาตอบโต้กันเขาถามมาตอบหนึ่งถามมาตอบสองถามถามตอบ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 ได้คือจบนี่คือคนที่เขาเข้าใจถามมาตอบไปนี่หาคนที่มันถามมาตอบไป1 2 3 4 5คุยรู้เรื่องเนี่ยอันนี้คือแก้ไขได้แน่นอน ลางคนไปถามปั๊บเนี่ย หามเอ้ยทำนี่ก็บ่หูเหมือนคดีแชร์ผมยกตัวอย่างคดีแชร์แชร์ขั้นบันไดแชร์วงขั้นบันไดกินแจกดอกนะฮะรับตามมือจอง ขั้นบันได ขั้นบันไดรับตามมือจองวงเปีย วงบิด นะฮะไอ้แจกดอก มันจะไปจ้างทนายไอ้ฟ้องสู่คดีแชร์เรื่องของปล่อย เรื่องของฉ้อโกงผมถามหน่อยขนาดไอ้แบบเนี้ยเขายังอธิบายคุณไม่ได้แล้วมึงคิดว่ามึงสิรอดคุกบ่ล่ะคอยถามจังสั้น นะมีคนมาถามใช้ทนายเหมือนกันไหมทนายเหมือนกันครับทนายเก่งทุกคนครับโง่ที่สุดนั่งอยู่นี่ นะนี่นั่งที่โง่ที่สุดนั่งอยู่นี่แต่ด่าเก่งที่สุดอาจจะนั่งอยู่นี่ด้วยก็ได้ เข้าใจไหมครับให้เราเลือกหาสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้น อยากได้ของถูกแต่ตลาดนัดอยากได้ของแบรนด์เนมกับเทิงห่างแม่นไม่ซ้ำนั่น แล้วแต่เฮาสิมัก เนี่ยมันเลือกอย่างนี้ฮะ เป็นผมบอก มื้อเช้านี่เขาจะมาจ้างถมทีเท่าใดเอาเลยให้มันแล้ว นะครับบ่ต่อดอกกี่ขั้นต่อเสียเวลาผมเวลาเป็นอย่างอื่นดีกว่า นะเขาจะเอามาถมทีเมื่อกี้เมื่อเช้านี่เขาจะเอิ้น20,000ผมต่อไปหมื่นก็เขาจะบอกว่า17,500จบกันเอาตามนั่นจบฮะบ่ต้องไปเสียเวลาบ่ต้องลำลีลำไล่เอาเวลาเพจอย่างอื่นดีกว่า นะฮะผมไปว่าความหมื่นหนึ่งผมได้ 2-3 หมื่นแล้วภาษาถมที่เขาเจ้าเฮ็ดเบิดมือเข้าใจบ่ครับอย่าลำลีลำไล่นะครับให้มันแล้วแล้วมันจบบ่ต้องมานั่งเครียด นะฮะหลักในการจ้างทนายความเนี่ยทนายความแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าทนายความแต่ละคนไม่เท่ากันผมถามทนายดังๆในโซเชียลท่านหนึ่งนะครับถ้าไม่ล้านไม่ต้องมาหาพี่นะบอกมันด้วยนั่นเห็นบอกฮะเขาบอกว่าล้านนะครับไล่เจ้าของซ้ำนี่เขาจะมาจ้างสร้างแม่มันคือกันนะไม่เสียเวลาแล้วตอนนี้นะครับค่าทนายความเนี่ยนะครับอยากซอยครับพี่น้องประชาชนอยากซอยครับแต่ว่าเวลาช่วยปั๊บอันเอาหลายเอายากอ่ะเข้าใจปะ แฮงคนจ่ายค่าน้อยๆ ไอ้ค่าทนายถืกๆ แฮงเว้ายาก อันซุมจ้างมื้อละแสนนี่นะครับ โอ้ย แป๊บเดียว เอาเลย แล้วแต่ทนายเลย อะไรให้พี่เซ็นตามตรงไหน ให้พี่จัดการอะไรบ้าง เขาบอกมาเลยครับ นะฮะ ง่ายมากเลยครับ ง่ายมากเลยครับ นะฮะ ง่ายมากเลย คนที่จ่ายแพงๆ นี่ง่ายมากเลยครับ เขาจ้างเลยครับ เขาไม่สนด้วย บางคนเจอมาจ่ายสดด้วย จ่ายเลย เดี๋ยวพี่จ่ายเลยนะครับ น้องไปทำตามงานนั้นเลย ลางคนได้บ่ ต่อได้บ่ ไปต่อหม่องอื่น บ่ต้องมาต่อข่อย รำคาญ ข่อยไปเอาผู้อื่นใหม่ก็ได้นะครับ มันแล้วแต่ครับ มันแล้วแต่คน เข้าใจไหมฮะ มันแล้วแต่คนว่าจะแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณมีสิทธิ์อย่างเดียว มันเป็นสัญญาจ้างทำของ ใจเขาใจเรา คุณมีสิทธิ์ต่อได้ คุณมีสิทธิ์เลือกได้ เขาก็มีสิทธิ์เลือกลูกความได้เหมือนกัน อย่าไปด่าเขา บางคนเพิ่นยิงค่ะ ก่อนจะบอกว่าเขายิงมึง มึงเจ้าของไป มึงเรื่องหลายอ่ะ เข้าใจบ่ฮะ มึงเรื่องเยอะอะครับ มึงเรื่องเยอะอะ เขาก็ไม่เอา เข้าใจบ่ รำคาญ ลางคนเนี่ยเขารับคดีเขามาให้ปั๊บ เรื่องหลายอะครับ ไม่อยากรับเลย พูดจริงๆ นะ บางคนเนี่ยฟัง ทำไมฟังเลย ทำไมถ้าค่าทนายคนนี้แพงจังเลยครับ ทำไมแพงจังวะ ฟังก็รู้ครับว่า มันเรื่องหลาย ผมจะเอาเฮ็ดหยังคนเรื่องหลาย ผมไปเอาคนที่เขาคุยรู้เรื่องดีกว่า ถืกๆ เราคุยกันรู้เรื่อง ง่ายๆ สบาย เฮ็ดหยังก็ได้ แล้วแต่เลย สิสั่ง สิสั่ง เขาก็เฮ็ดให้ เฮ็ดให้ เฮ็ดให้ กับลางคนแม่งเรื่องหลาย กูบ่เอามึงดอก ปวดหัว มานอนเครียดเฮ็ดหยัง แล้วคนที่อันตรายที่สุดในการว่าความเนี่ย ไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามนะ ฝ่ายตรงข้ามร้องผมเนี่ย ร้องไปสามคดี มีฝ่ายตรงข้ามร้องอ่ะ มี นะฮะ แต่คนที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามครับ ลูกความเรา บางทีเราหวังดีกับมัน บางทีเราทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้เขา แต่พอไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย กลายเป็นว่าเราโดน เข้าใจไหมครับ คนที่น่ากลัวไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามครับ แต่คนที่น่ากลัวคือลูกความเรานี่แหละครับ เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดแล้วครับ จำไว้ จำใส่สมองไว้ อย่าไปอ่อนต่อโลก อยู่อุดรฮะ อย่าให้ปล่อยวะ ยังปล่อยบ่เก่งอยู่นะครับ ให้เข้าใจกัน ถ้าเจอกันแล้วไม่โอเคกันเดินหนีฮะ คุณไปหานะฮะ สำนักวัว สำนักวัวก็มีสำนักวัว สำนักควายก็มีแต่ควายนั่นแหละนะ คนละสำนัก เข้าใจบ่ สำนักไผสำนักมัน คนคือกันมันค่อยพ้อกัน เชื่อข่อยโลด คนคือกันมันสิพ้อกัน คนเหมือนกันมันจะเจอกัน คนที่เด็ดขาดเหมือนกันแล้วชัดเจนเหมือนกันมันจะชอบกัน แต่ถ้าคนไหนที่มันมาหาตามใจ ไอ้พวกมาหาตามใจเจอผมนี่ดีดออกเบิดละ ผมด่ามันก่อน อยู่บ่ได้ละครับ มันไม่เอา มันไม่เอาผมแน่นอน ผมถามหน่อย เมียน้อยอย่างเงี้ยจะมาจ้างผมได้ฮะ ผมพาไปรับสารภาพมันเอาไหม มันไม่เอาหรอกครับ มันหนีฮะ มันหนีเลย เชื่อข่อยโลดนะครับ เมียน้อยจะมาจ้างเหรอครับ มาสิ ค่าทนายเท่านี้ด้วยนะครับ แล้วก็พาไปรับสารภาพไปไหม บ่เอาครับ มันบ่เอา มันจะไปหาคนว่า ไม่ผิดนะคะ หนูไม่รู้ค่ะ หนูไม่ผิดค่ะ เขารักหนูค่ะ นู่นนี่นั่น มาหาข่อย เจ้าคิดว่าข่อยสิด่าบ่ล่ะ นะฮะ มันก็บ่เอาข่อยคือเก่า สำนักควายเจอสำนักควายเลยฮะ สำนักงัวอยู่กับสำนักงัวแหละครับ คนพ้อกันมันสิอยู่นำกัน เจ้าจำไว้เลย นี่แหละคำตอบ นะฮะ ทนายเว้าเรื่องเอมิล่าเนี่ย บ่เว้าดอกเรื่องเอมิล่าอีหยังข่อยบ่ฮู้เรื่องอย่าไปเว้าหลายข่อยเจอไปดอกนึงแล้ว นะฮะเขาด่าข่อยมารอบนึงแล้วบ่ฮู้บ่ นะฮะ สร้างแมนว่าแม่นพี่น้องข่อยจะคนอย่าไปเว้าเรื่องผู้อื่นหลายเว้าเรื่องเจ้าของนี่ นะฮะไผสิเป็นน้อยเป็นหลวงไผเรื่องของไผของมันบ่เกี่ยวกับข่อย ฮู้เบิดผู้ฮู้เบิดทุกเรื่อง ผู้ชายหลอกให้หลงรักและหลอกเงินฟ้องในบ่ขาดฟ้องไม่ได้หรอกครับเราโง่เอง นะครับมันไม่มีการหลอกกันหรอกครับหลอกกันไปได้ซึ่งความรักมันไม่มีฮะ นั่นคือหลักของกฎหมายเวลาจะเลือกผัวเนี่ยก็ควรจะเลือกให้ดีไม่ใช่รักเขาอย่างเดียวเนาะบางทีก็ต้องตรวจทะเบียนสมรสด้วยตรวจโรคด้วยตรวจประวัติอาชญากรด้วยนะตรวจทะเบียนสมรสเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเมียน้อยเขาไหมนี่ตรวจโรคด้วยมันเป็นเอดส์บอนี่ตรวจประวัติอาชญากรด้วยมันเป็นโจรไหมมึงตรวจก่อนว่าเป็นตรวจตะของ นะฮะสำคัญมากเลยตรวจของนี่ นะฮะตรวจของนี่ตรวจหลายสำคัญหลายตรวจของอย่างเดียว นะฮะเนาะหลักในการมีคู่ครองหนึ่งตรวจทะเบียนสมรสเขาก่อนตรวจประวัติอาชญากรรมเขาด้วยตรวจโรคด้วยมีลูกบอมึงบ่มีหยังบ่มีสมองหยังจักอย่างตรวจของอย่างเดียว นะฮะ ตรวจของปั๊บพ่อของปั๊บเอาเลยเป็นผัวเลยนะฮะเป็นไดตีลังกาบ่บัดนี้ว่าเขาหลอกหนูเขาไม่หลอกมึงดอกมึงโง่นะฮะเขาจะไปหลอกได้ยังไงเขาไม่ใช่ผีตื่นก่อนบางทีก็เข้าใจในความเป็นจริงด้วย นะครับไม่ประเคนเงินเขาให้เขาจะรักเธอไหมเขาบ่รักเธอดอกนะครับ คันมึงหาสภาพผัวแบบเนี้ยมึงเช็คตะของอยู่เนี่ยมึงผ่านไป100 ปีมึงก็บ่ได้ดอกผัวที่ดีนะครับมึงก็ขอบดำซื่อๆแหละบ่มีประโยชน์หยัง นะฮะ เอาจากไผละบ่ฮู้ ผ่านไป8 คนเขาก็หลอกมึงคือเก่าหั่นละ นะฮะมึงพอมึงปึกมึงบ่สลาดเมื่อใดมึงสลาดเมื่อนั้นมึงจะเก่งเอง นะครับ เครื่องแปลภาษาไทยไม่ทันเลยครับ ทนายพูดถูกมากค่ะเจ้าสีแขวไปตื่นมาน่ะ สีแล้วครับแขวอาบน้ำแล้วต้องหัวฟู่ซื้อบริษัทผม โทรมาเอะอะปั๊บหนูโดนหลอกนี่หลอกได้ไง นะครับ เหลี่ยมปันแปวหนูมันสามารถสิหลอกได้ ขอบดำคือหยังบ่ฮู้ล่ะคิดเอาโลดละกันข่อยบ่มีขอบผู้มีขอบก็คิดเอา จมผู้ใดจ้าท่าน บ่ฮู้ล่ะ นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยครับไปเอาแตนไปต่อยข้างในคะ ซึมเศร้ามาซองนี่คะโอ้ยผูกข้อโหลดนะฮะ ฟาวเลย ฟาวโหลดครับผมอย่ามาซึมเศร้าแถวนี้ฟาวไปเป็นพระมูเนี่ยครับมันเป็นพระมูสังคมบ่เจริญหรอกครับถ้าสังคมเรายังตามใจกันอยู่บ่เจริญจากเมื่อเทื่อดอกครับผมรักษาได้รักษาครับรักษาบ่ได้ปล่อยมันครับเนาะคนตีกันในงานบุญนะครับปล่อยมันตีกันด้วยเอาบ่ไปแยกแค่เทียด้วยเอาควายบ้านบ่ตีกันมันตีกันในคนเมือง
ไปซื้อขนมจีนกัน
พ่อเอาควายมาเหรอ
มาแล้ว
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทนายเรื่องผู้ใหญ่บ้านจบยังข่อยจบแล้วเจ้าจบไป ข่อยจบแล้วเด้ผู้อื่นบ่จบเรื่องของเขาข่อยจบแล้วยังมาถามข่อยอีก นะฮะทนายไทยบ้านของแท้ครับวันนี้ได้กินแกงไก่เซนอนหมูสมบอ เมื่อในสิกินข้าวปุ้น นะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับไม่อยากด่าหรอกครับไม่อยากว่าหรอกครับอยากให้ทุกคนได้ดีหมดนั่นแหละครับตั้งแต่ไลฟ์ TikTok ทนายไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ ตั้งแต่ไลฟ์ TikTok ทนายไม่ทำทนาย ตั้งแต่ไลฟ์ TikTok ทนายไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเหรอหรือว่าไงอันนี้ว่าตัวเองหรือว่าผม กู้เงินแบบไม่มีสัญญาสิเอาขึ้นได้จังใดคะทำใจครับกฎหมายบอกว่า 2,000 บาทขึ้นไปจะต้องมีลายลักษณ์อักษร นะครับเนาะหรือว่ามีข้อความแชทสนทนากันนะครับเราทำอะไรที่มันมักง่ายตั้งแต่แรกนะฮะทำอะไรที่มันไม่รอบคอบตั้งแต่แรกก็ต้องรับบาปข้อกรรมนั้น นั่นแหละครับคือความเป็นจริง นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ นะฮะตรงดีฉะฉานมากเลยจ้ะอยู่ด้วยกันมา20 ปีเลิกกันเขาไม่ยอมแบ่งฟ้องเอาครับ กรรมสิทธิ์รวม พิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนเด้อ อ่านไม่ทันเยอะช่องนี้ตั้ง 2,600 อ่านไม่ทันหรอกครับ งานบ่มีฮะ งานบ่มีกับนางจมก็ได้ ผมเชื่อว่าผมไม่ได้ว่าความทุกวันก็ดีนะผมนั่งให้ความรู้ประชาชนนี่เว้าไปเว้ามาเว้าไปมาผมว่าหลายๆคนไม่จะเป็นเอ้ยจะไปจ้างทนายดีบ่วะเครียดแต่ว่าเวลาฟังไปแล้วบ่จ้างก็ได้วะ มันก็ควรจ้างนี่วะอันนี้เขาก็เฮ็ดได้นี่วะอันนี้ก็ฟรีนี่วะอันนั้นก็นี่นี่วะนะฮะเอาคีโม เอา มึงเป็นไผมึงมาด่ากูอีนี่ มึงเป็นไผมึงเอาสิทธิ์หยังมาด่ากูเขามาด่าในซ่องกูพร้อม มึงเป็นไผกูบ่แม่นผัวมึงเด้ที่มึงจะมาด่ากูได้ปะนี่ ขี้โม่มึงก็อย่าเบิงมึงไปเบิงซ่องอื่น มึงเป็นหยังเป็นเอาหลายบ่หรือว่าจังไดตอบดูคำถาม ตาไลฟ์สดมาดิบ่ทันได้ด่าหลายปานนี้เด้ มันมาเงิดแท้ล่ะ พี่น้องกูบ่มาด่ากูแม่กูยังบ่ด่ากูอยู่ เอาเชิญไลฟ์มาบ่ เอามึงว่ากูบ่กล้าบ่ มึงว่ากูบ่กล้าบ่ หรือว่าจังได เอามึงคือบ่รับ บัดนี้ลงกินเข้าไป
สวัสดีครับ ยังไลฟ์สดบ่
ไล่สดด่าคนก่อน
วายไม่ได้เขาเลยยัง เนี่ยพี่เหนียวนั่งมาใส่ ขวดเบียร์มั้งเนี่ย
บกล้า
เอาแต่ลายมือหรอบ่
มาสองมือแล้วครับ บ่รับ เอาบ่กล้าขึ้น บ่กล้าขึ้นเลยอย่าปากดี จักเป็นไผ ไปลงนรกหันมึงบ่ต้องไปลงหลุมไปลงนรก เนาะ
เฮ็ดงานกัน
ครับผม
รับงานไว้เฮ็ดงานพันเนี่ย
อ่านไม่ทันอ่านไม่ทันเลยทีนี้ จะมา 3-4 พันผมอ่านไม่ทันหรอก 4,000 ช่องนี้900ช่องนี้อีก 3,100 4,000 อ่านไม่ทันนะฮะ มันมารับฮะ ไม่อยากด่าใครเลยนะพูดตรงๆ ทนายเปยผมนะ ผมอ่านมาท่านแบบนี้ ผีบ่มีสารเจ้ากระดามันดูเจ้าขอบขามไปด่ามันดูขอยบอกมันไปแล้ว หือถึกหือบ่ถึกตับมัน นะฮะ หลอกเงินคนใน IG แจ้งความจับเลยครับ เอาขามมาทั้งนี้ อ๋อมาด่าผมนี่เหรอช่องนี้เหรอ ผมไปหลอกใครใน IG ขึ้นมาพูดสิ เอามาข้ามมาช่องนี้ขึ้นมาพูด ขึ้นมาเว้าขึ้นมาเว้าขึ้นมาเว้าขึ้นมาพูดสิ ขึ้นมาเว้าดูไปหลอกตรงใด ผมไปหลอกคุณหรือคุณไปโง่ให้คนอื่นหลอกคุณต้องเอาให้ดีนะ ต้องถามนะบางคนมาบอกว่าผมหลอกไม่ใช่ผมไม่หลอกคุณแต่หน้าผมมันไม่ใช่ตัวผมคุยมึงโง่เองมึงไปให้มันหลอกอ่ะ นะฮะผมผิดเหรอ ฮะผมผิดเหรอ บางทีมาด่าผมบางคนโทรมาด่าผมบอกว่าผมไปหลอกเงินผมถามหน่อยผมได้คุยกับคุณไหมผมไม่ได้คุยกับคุณคุณไปโดนคนอื่นหลอกแล้วมาด่าผมข่อยงงมึงโง่เองไม่ใช่กูหลอกมึงกูไม่เคยหลอกใครผมไม่เคยหลอกเอาเงินใครเลย จริง น้อยนักน้อยหนาที่จะจ้างผมเอาผมเชื่อดิผมไลฟ์สดทุกวันไม่มีใครจ้างเลยเชื่อไหมก็เนี่ยเห็นไหมผมก็เวลารับโทรศัพท์ผมก็รับให้ทุกคนฟังด้วยกัน นะฮะเขาจ้างไหมเขาไม่จ้างฮะ แมนบอกไม่ตะไลหนีครับไปจ้างแถวบ้านเราเลยครับไปจ้างแบบนี้ครับอันนี้ไม่คุ้มครับไปแจ้งความครับไปแจ้งความดีกว่าครับอย่ามาจ้างทนายความมันแพงไม่ต้องข่อยว่าจังซี่ ถือบ่ หรือผมบอกว่าถือถ้าคนที่ฟังทุกวันเนี่ยจะเข้าใจว่าผมพูดอะไร เอามาลงหลุเอามาลงนรกทำไม นะฮะ เอามาลงนรกทำไมสู